สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาดูกันเรื่องของช่วงนะคะ ช่วงก็จะมีอยู่ 2 แบบก็คือช่วงจำกัดแล้วก็ช่วงอนันต์นะคะ ช่วงจำกัดของเราก็จะแบ่งออกเป็น 4 ชนิดด้วยกันก็คือช่วงเปิดช่วงปิดช่วงครึ่งปิดครึ่งเปิดแล้วก็ช่วงครึ่งเปิดครึ่งปิดนะคะ ก็จะมีอยู่ 4 แบบด้วยกันหน้าตาแบบนี้ หมายความว่ายังไง ลักษณะสัญลักษณ์ของการเขียนช่วงเนี่ยก็จะเขียนเป็นช่วงเปิด AB หมายถึง เซตของจำนวนจริงใดๆบนเส้นจำนวน ที่ x เนี่ยอยู่ระหว่าง a กับ b นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น สมมติครูบอกว่าครูต้องการช่วงเปิด -3 แล้วก็เปิด 2 หน้าตาแบบนี้ ก็แสดงว่า จำนวนของครูหมายถึงจำนวนจริงใดๆ x จำนวนจริงใดๆที่อยู่ระหว่าง -3 ถึง 2 ถ้าเรามองภาพบนเส้นจำนวนก็จะได้หน้าตาอย่างนี้เลย จำนวนจริงที่อยู่ระหว่าง -3 ถึง 2 ไม่นับ -3 และไม่นับ 2 นะคะ เอาหมดทุกจำนวนที่อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นลักษณะนี้เนี่ย เราจะมีจำนวนมากมายจำนวนจริงมากมายไม่จำกัดที่อยู่ในช่วงนี้ แต่ว่าเราเรียกว่าเป็นช่วงจำกัด แต่ถ้าเป็นเซตเทียบเป็นเซตแล้วนี่คือเซตอนันต์นะคะ โอเค ถ้าเป็นช่วงปิด ช่วงปิดก็แตกต่างกันตรงที่ว่า เราต้องการ -3 และก็ต้องการ 2 ด้วย ก็จะมีเครื่องหมายเท่ากับมาเกี่ยวข้องก็คือ x มากกว่าหรือเท่ากับ -3 และน้อยกว่าเท่ากับ 2 นั่นเอง สัญลักษณ์ก็จะแทนด้วย วงกลมทึบๆ ทึบนี่คือหมายถึงว่าเอา-3ด้วยนะ และทึบตัวนี้ก็คือปิดเอา-2ด้วย แล้วก็จำนวนทุกจำนวนที่อยู่ตั้งแต่-3ถึง 2 นั่นเองนะคะ สัญลักษณ์แทนช่วงปิดก็จะเป็นวงเล็บ สี่เหลี่ยมเป็นวงเล็บใหญ่ นะคะ ช่วงเปิดจะเป็นวงเล็บเล็ก โอเค ต่างกันแค่ ต้องการ-3กับ 2 หรือไม่ ถ้าต้องการก็เป็นทึบ ถ้าไม่ต้องการก็เป็นเปิด เพราะฉะนั้นก็จะมีอีก 2 แบบก็คือครึ่งเปิดครึ่งปิดครึ่งปิดครึ่งเปิดนะคะ ครึ่งปิดครึ่งเปิดก็คือปิด A เปิด B หมายถึง เอา A แต่ไม่เอา B นี่หน้าตาอย่างนี้ก็จะมีเครื่องหมาย มากกว่าเท่ากับอยู่ที่ตัว A แล้วก็น้อยกว่าอยู่ที่ B อย่างเช่น นี้ปิด-3เปิด 2 ตัวนี้ก็จะเป็นวงกลมทึบที่-3แปลว่าเอา-3แต่ว่า ไม่เอา 2 ลากไปจนถึง 2 ก็คือเอาช่วงนี้ตัวเลขทั้งหมดเลยจำนวนทั้งหมดเลยที่อยู่ในช่วง ปิด-3แต่ว่าน้อยกว่า 2 ไม่ถึง 2 ทำนองเดียวกันช่วงครึ่งเปิดครึ่งปิดก็เหมือนกัน ก็เปิดฝั่งหนึ่งแล้วก็ปิดฝั่งหนึ่งก็คือ ไม่เอา-3แต่ว่าเอา 2 ด้วยก็เปิดที่-3แล้วก็ปิดที่ 2 นั่นเอง อันนี้คือสัญลักษณ์แบบง่ายๆนะคะ เราเคยเรียนมาแล้ว ปิดอย่าลืมปิดคือ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปิดคือมีเท่ากับเอาด้วย แล้วก็เปิดคือวงเล็บเล็ก หน้าตาอย่างนี้ นะคะ ทีนี้ดูช่วงอีกแบบหนึ่ง ช่วงอีกแบบหนึ่งคือช่วงอนันต์ ช่วงอนันต์นี่ก็คือ เราไม่สามารถจำกัดขอบเขตเขาได้ เขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คือไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุดก็คือเปิด a ไป infinity ซึ่งหมายถึง จำนวนที่มากกว่า a นั่นเอง สัญลักษณ์ในการเขียนบนเส้นจำนวน ก็จะเป็นเปิด a เป็นวงกลมเปิด ไม่ทึบ แล้วก็ไปเรื่อยๆ ใช้หัวลูกศรแทนการไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์ infinity บวก ไปทางบวกนั่นเอง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเปิดลบ3ไป infinity หรือเซตของ x โดยที่ x มากกว่าลบ3สัญลักษณ์ของบนเส้นจำนวนก็ เปิดที่ลบ3วงกลมเปิดที่ลบ3แล้วก็ไปเรื่อยๆ ทำนองเดียวกัน ถ้าเป็นปิด อันนี้ก็จะเป็น ปิด a ไป infinity ซึ่งหมายถึงเซตของ x ใดๆ โดยที่ x เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ a นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเป็นตัวอย่างก็จะเป็นปิดลบ3ไป infinity ก็คือเซตของ x โดยที่ x เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับลบ3โดยใช้ตั้งแต่ลบ3เป็นต้นไปถ้าบนเส้นจำนวนนะคะ ง่ายเนาะ แล้วก็อีก2แบบก็คือ ถ้าไปทางลบอะลบ infinity มันก็จะไปด้านนี้ ก็จะเขียนลบ infinity ก่อน การเขียน จำนวน2จำนวนอยู่ในช่วงเนี่ย เป็นการเรียงลำดับด้วยนะคะ ว่าจะต้องเป็นตัวเลขน้อยก่อนแล้วค่อยเป็นเลขมาก อันนี้ลบ infinity กับ 2 นะคะ ก็จะเป็นเซตของ x โดยที่ x น้อยกว่า 2 น้อยกว่า 2 เลขที่อยู่บนเส้นจำนวนน้อยกว่า 2 ก็จะไปทางซ้ายนั่นเอง ถ้านี้น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 ก็จะเป็น ปิด เป็นทึบ วงกลมทึบ แล้วก็ ไปทางซ้ายมือ ก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 อันนี้ง่ายมากเลย นะคะ อันนี้เขาบอกว่าให้เขียน ช่วงต่อไปนี้ในรูปของเซต พร้อมแสดงด้วยเส้นจำนวนในรูปของเซตก็คือเซตของ x โดยที่ x ของเราเนี่ยจะต้อง มากกว่าเท่ากับ 1 แต่น้อยกว่าเท่ากับ 4 เพราะว่าอันนี้เป็นช่วงปิดนั่นเอง วงเล็บสี่เหลี่ยม ข้อ 2 เปิดลบ1ปิด 0 ก็คือเซตของ x โดยที่ x มากกว่าลบ1แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 แล้วก็ข้อ 3 เป็น x โดยที่ x มากกว่าเท่ากับ 0.5 แต่น้อยกว่า 3 นักเรียนก็เขียนตามสัญลักษณ์ได้เลย ถ้าเป็นเปิดเราก็จะใช้เป็นเครื่องหมายน้อยกว่าธรรมดา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นปิดก็จะเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น x มากกว่าลบ1ส่วน2แต่น้อยกว่า 5 นั่นเอง ข้อ 5 ก็จะเป็น x โดยที่ x มากกว่าเท่ากับ 1 ข้อ 6 จะเป็น x โดยที่ x น้อยกว่าเท่ากับ 0 ข้อ 7 จะเป็น x โดยที่ x มากกว่าลบ1แล้วก็ข้อ 8 สุดท้ายจะเป็น x โดยที่ x น้อยกว่าลบ1ง่ายไหม อันนี้คือง่ายมากๆเลยนะคะ ข้อ 2 10 ข้อพิจารณาถูกหรือผิด ถูกหรือผิดก็คืออยู่ในช่วงนี้หรือไม่ พายมีค่าเท่าไหร่ พายมีค่าโดยประมาณคือ 3.14 แต่ว่าช่วงนี้ครอบคลุมถึง 3.14 ไหมนี่เปิด 3 ไม่ถึง 3 ด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นข้อ 1 ก็ผิด ข้อ 2 นะคะ 5 เป็นสมาชิกของช่วงเปิด 5 ไป infinity ไหม อันนี้ไม่มี 5 เพราะมันเป็นเปิด 5 เพราะฉะนั้นข้อ 2 ก็ผิด ข้อ 3 2.3 2.3 อยู่ในช่วงนี้ไหม อยู่นี่ แต่ว่าเขาบอกว่าไม่เป็นสมาชิก เพราะฉะนั้นข้อ 3 ก็ต้องผิดอีก ข้อ 4 square root 2 square root 2 มีค่าประมาณเท่าไหร่คะ 1.414 นั้นอยู่ในช่วงนี้ไหมล่ะ อยู่ก็ถูกต้อง เราแค่เช็คเฉยๆว่าสมาชิกตัวนี้อยู่ไหมนะคะ นี่เขาบอก0ไม่อยู่ในช่วงนี้ ถูกหรือผิด ปิดลบ1ไป infinity มันต้องผ่านอะไรก่อนลบ1 0 1 2 3 ไป infinity นี่คือจำนวนเต็มเฉยๆนะ แต่จริงๆแล้วรอจำนวนจริงทั้งหมด เพราะนั้นอันนี้มี0อยู่แล้ว นี่ก็ผิด ข้อ 6 ถูกหรือผิดคะ 0.2 ไม่อยู่ในช่วงนี้ ผิดอยู่นี่นา 7 3 บวก square root 2 3 บวกด้วย 1.414 แต่ว่าอันนี้คือ 3 จุดเป็น 4.414 กว่าๆอันนี้เริ่มตั้งแต่ 5 เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นอยู่ไหม ไม่อยู่ก็ผิด ข้อ 8 1.2929 ไม่เป็นสมาชิก ผิด มันเป็นสมาชิกนะ ข้อ 9 เป็นสมาชิกไหมคะ เห็นชัดเจนเป็นช่วงปิดด้วยตรงนี้ เพราะนั้นก็ได้ถูกต้อง ข้อ 10 ข้อ 10 นี่คือเราสามารถเขียนเซตของจำนวนจริงในรูปนี้ได้เลยนะคะ ก็คือลบ infinity ถึง infinity ในเขาบอกมาในข้อนี้แหละ เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะเขียนลักษณะแบบนี้ได้นะ เซตของจำนวนจริง เขียนอยู่ในรูปช่วงก็คือเปิดลบ infinity ถึง infinity ได้เลยนะคะต่อไปการกระทำของช่วง ช่วงเป็นเซตที่มีเอกภพสัมพัทธ์เนี่ยเป็นจำนวนจริง การสร้างช่วงใหม่ก็ทำเช่นเดียวกันกับเซตก็คือมีการดำเนินการ union intersect ผลต่างแล้วก็ complement โดยใช้การวาดเส้นจำนวนนะคะ เพื่อที่จะพิจารณาสมาชิกภายในช่วง อย่างเช่นข้อแรกของเราเนี่ย ครูมีเส้นจำนวน1เส้นปึ๊ดเส้นจำนวนของครูประกอบด้วย ตัวเลขมีอะไรบ้าง เปิด 1 ปิด 5 แล้วก็ปิด 0 เปิด 4 แสดงว่าเรียงลำดับนะ ก็จะมี 0 มี 1 2 3 4 แล้วก็มี 5 มี 4 มี 5 มีแค่นี้ ทีนี้ ยูเนียนกัน เอา A ก่อน A ของครูคืออะไร A ของครูคือเปิด 1 ถึง ปิด 5 ก็จะเป็นวงทึบวงหนึ่ง วงโปร่งวงหนึ่ง หน้าตาอย่างนี้นี่ A B ของครูมีอะไรบ้าง B ของครูมีปิด 0 ถึงปิด 4 นะคะ ปิดก็ต้องเป็นทึบทั้งคู่ หน้าตาแบบนี้ อันแรกเลยต้องการหา A union B A union B คือต้องเอาทั้ง A และก็ B ด้วยใช่ไหม เป็นสมาชิกทั้ง A และ B เราก็ดูตามเส้นเลย A B ครอบคลุมตรงไหนบนเส้นจำนวนบ้าง ตัวนี้อยู่ใน B ตัวนี้อยู่ใน A เพราะนั้นก็ยาวมาตลอดทั้งเส้น เดี๋ยวนะเรา B ก่อน B ของเราคือสีน้ำเงิน นั้น A union B เริ่มตั้งแต่ปิด 0 ไปเรื่อยๆ มีหมดเลย มีตามเส้นนี้หมดเลยนะ ไปจนถึง 5 นั่นเอง Union B ก็จะได้เป็นปิดที่ 0 ไปปิดที่ 5 เห็นไหม ต่อไป A intersect B A intersect B A intersect B อยู่ส่วนไหน A intersect B คือส่วนที่ ใช้สมาชิกร่วมกันซ้อนทับกันก็คือช่วงนี้ ตรงนี้มี 4 ตรงนี้ก็มี 4 เพราะนั้นเป็นทึบ ตรงนี้ไม่มี 1 แต่ตรงนี้มี 1 อันนี้ก็จะเป็นโป่ง เพราะฉะนั้น A intersect B ก็จะเป็น เปิด 1 ไปจนถึง ปิด 4 นั่นเอง ง่ายไหมคะ โอเค ต่อไป A ลบ B A ลบ B มีอะไร A ลบ B ก็คือเอาที่อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ที่อยู่ใน A คือตัวนี้อยู่ใน B ด้วยอยู่ใน B ไม่เอาตัดทิ้งไป เพราะนั้นก็จะเหลือ ที่อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ก็คือเปิด 4 ไปจนถึง 5 เพราะว่า 4 อยู่ใน A และอยู่ใน B ด้วยเราเลยไม่เอา 4 ก็จะเปิด 4 ถึงเปิด 5 เราก็จะได้ตัวนี้ A ลบ B เปิด 4 ถึง ปิด 5 เมื่อกี้พูดผิดใช่ไหม โอเค A complement นะคะ A complement คือ A อยู่ตรงนี้เป็นปิด เพราะนั้น A complement ก็จะ เปิด มองตรงนี้เลยนะ A complement ก็จะเป็นเปิดตรงนี้ แล้วก็ไปทางนี้ แล้วก็เป็นทึบทางนี้ แล้วก็ไปข้างนี้ นี่ A complement ทำนองเดียวกัน B complement ถ้ามันเป็นทึบอยู่ก็เป็น เปิด แล้วก็ไปด้านนี้ เอาส่วนที่ไม่ได้อยู่ในเส้นเดิม ของเขานั่นเอง โอเค เราหา A complement นะ A complement เมื่อกี้ทำแล้ว ใส่ไปเลย A complement ข้างนี้เปิดข้างนี้ปิด เรียงสีคนละอันนะ อันนี้ A complement แล้ว แล้วก็ B complement B complement ก็จะเป็น เปิดตัวนี้ ไป infinity กับอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นเปิดข้างนี้ ไป infinity โอ้ซ้อนแหละ โอเค ต่อไปเป็น A complement ลบ B A complement เรามีอยู่แล้ว B เราก็มีอยู่แล้วข้างบนนี้ A complement ตืด อันนี้ B อยู่ข้างบนนี้ปื๊ด เอาที่อยู่ใน A complement แต่ไม่อยู่ใน B เพราะนั้นอันไหนที่อยู่ใน B ส่วนไหนที่อยู่ตรงกับ B เราตัดทิ้งไปตรงกับ B มีอะไรบ้างตรงกับ B มีแค่ตรงนี้ เราตัดทิ้งไปเราก็จะเหลือ ของเราตั้งแต่อะไรคะ เปิด0เปิด0ไปใส่ข้างบนเลยนะ เปิด0ไปลบ infinity โทษที ลบ infinity ถึงเปิด0 แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็จะเป็น เปิด 4 เอ้ยไม่ใช่เปิด 5 ไป infinity นี่คือ A complement ลบ B โอเค นักเรียนก็สามารถที่จะเอามาเขียนได้นะ A union B A union B ได้อะไร เขียนทีละอันเลย A union B เท่ากับ ปิด 0 ถึงปิด 5 A intersect B เท่ากับ เปิด 1 ปิด 4 A ลบ B A ลบ B ได้ เปิด 4 ปิด 5 แล้วก็ A complement A complement ได้ลบ infinity ถึงปิด 1 union กับเปิด 5 ไป infinity B complement ลบ infinity ถึงเปิด 0 union กับเปิด 4 ไป infinity แล้วก็สุดท้ายเป็น A complement ลบ B ก็จะเป็นลบ infinity ถึงเปิด 0 union กับเปิด 5 ไป infinity ง่ายไหมคะ เดี๋ยวตัวอย่างที่ 2 เราลองทำเองเนาะ มันเป็นเรื่องของ union เหมือนกัน union intersect ผลต่าง complement การดำเนินการของเซตที่อยู่ในรูปของช่วง นักเรียนลองทำเองนะคะ ทั้งตัวอย่างที่ 2 แล้วก็แบบฝึกหัดที่ 16 ตัวอย่างที่ 2 นะ ให้ลองทำดู สวัสดีค่ะ